สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มารี
มาลีมาลินแฟมิลี
แฟมิลี่ค่ะ วันนี้
เย
่
มา วันนี้มาทำอะไรนะ
้ วันนี้มาทำอะไรนะลูก
แกะกล่องสุ่ม
มันคลิปที่แล้วเลยอ่ะอ่าที่มันจะเป็นกล่องนะและในกล่องก็จะมีตุ๊กตา มีการ์ด เอ้าทำไมไม่มีเหมือนเขาอะ
มันอยู่ริมริมๆนู่น
อ่า มาแกะกันเถอะค่ะ
ออนวอน
ไหนมันเป็นกล่องแบบไหนนะดูรอบๆกล่องหน่อย
น่ามัน น่าหนูอยากได้ตัว secret อันเดียวเลย
อยากได้ตัว secret โอเค
หนูอยากได้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
โอเค
ตัว secret ตัวหนึ่งเอง
อืมเอาแกะเลย
เอาเธอเปรียบจังเสมือนนกแต่เฮ้ยห้ามดู ห้ามดู
ห้ามดูการ์ดเหรอ
ห้ามดูกัน
ห้ามห้ามเหมือนคลิปที่แล้วนะที่อยากจะดูการ์ดอะการ์ดมันมี
เอ้ ย
เฮ้ย
เอ้
ตื่นเต้นไหมพี่
ย
ตอนนี้ยังแกะไม่ได้เลย
ไหนตุ้มชูมาให้แม่ดูหน่อย
เฮ้ย มันมันมีอันเนี้ยเฮ้ย
อ่าโอ้มีสายด้วย เออ มีสายด้วย
เห็นการ์ดแล้วเหรอเห็น
เฮ้ย
เออ
การ์ดแล้วเหรอ
ไม่
โชว์มาให้แม่ดูชัดๆหน่อย เออ
ขอแกะเลยได้ไหมอะแม่
เดี๋ยวเราแกะพร้อมพี่
ในสภาพแบบเนี้ย
ไหน
พี่ห้ามดูการ์ดนะ ห้ามดูการ์ดเหมือนครั้งที่แล้วนะฉีกเลยไม่เป็นไรพ่อ
อ๋อ คือแกะมางี้เราก็ยังไม่รู้เหรอ
ใช่แกะกล่องมาแล้วก็ยังไม่รู้
ใช่
อ่าอารีบเปิดเลยได้ดู
สมัยพ่อก็มีนะกล่องไอ้แบบจุ่มอะไรแบบเนี้ย
จริงอ่ะ
อืมจะเป็นแถมมาขนมห้าบาทสิบบาท
จริงอ่ะ มา
มาแกะกัน
หนึ
หน่ึ
ง
อย่าเพิ่ง
่ง เอาล่ะ
ขอคำทำดู
หนึ่งสองสาม
เออ
อ้าวอ้าว
เอา
อ้าวไม่ได้
เดิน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 
ถ้าขอกันไกลหน่อย
มาไกลมาพ่อดูช่วย
พ่อขอกันไกลหน่อย
เฮ้ย ไม่ดู
พี่มารีแกะได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ได้ตาดุ
เฮ้ย
ร้องไห้
พี่ได้ตาดุตุง
เฮ้ย
ร้องไห้
ได้ตาร้องไห้
ไหน
ไม่ใช่พี่ได้ไม่ได้ตา
ร้อยหกสิบองศา
เหรอ
ไหน เอามาให้กล้องดูหน่อยเร็ว ให้มาให้แม่ดูใกล้ๆหน่อยหันมาเร็วเร็ว
อาหารหันหัน
ตัวนี้อยากได้
ไหน เนี่ยเหรอ
ลูกัส
อ๋ออ่ะอ่ะ
ลูกัส
ไหนของพี่มารีล่ะลูก ไหนของพี่มารี
เดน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 แอปเปิล
มาไหนไหนมาดูใกล้ๆหน่อยลูก
แต่ว่ามันไม่เหมือนคิมมอนครั้งที่แล้วอ่ะมัน
ให้แม่ดูหน่อย ให้แม่ดูหน่อย
เออ โอเค
ไหน นี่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 ในตัวนี้ อ่ะ ให้ขึ้น
ถอดหน้าได้ไหม
ได้ได้ไหม ไม่ได้ ได้ไหม เป็นไงโดนใจไหมจ๊ะ
ได้ตัว ได้ตัวหน้ากล่อง
โดนใจไหมจ๊ะ
โดนใจ
โดนใจ ไหนชูให้กล้องดูหน่อยเร็ว ชูให้เพื่อนๆดูหน่อย
เพื่อนเก่าว่าไง
เฮ้ย อันนี้ อันนี้ของหนู อันนี้ของพี่ เออ
เดี๋ยว เพื่อนเก่าตอนนี้ดังมาก
เพื่อนเก่า เพื่อนเก่าตอนนี้น่าสงสารมากเลย
ไหน เอามาให้เพื่อนๆดูหน่อย โชว์หน่อย นี่
เป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ
แค่นี้สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ งั้นก็ขอตัว
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่
โอเค
คลิปหน้าน่าจะไม่ได้แกะกล่องสุ่มแล้วอ่ะ เพราะว่าแม่ห้ามแล้ว ใช่ไหม?